ต่อสาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นะฮะเราพานำท่านผู้ชมมาที่ สนามพุทธบูชานะครับกับ ช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะครับ มาดูคู่นี้กันครับการข้ามหัวข้ามแปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ครับ
สามต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ โดกับตะนางรองครับจะเจอกันกับ จีนอุดรและต้าบางเลนครับเสิร์ฟแปรข้ามหัวข้ามแปร ระหว่างจีนอุดร เป็นตัวยกแลกกับโดครับมีสิทธิ์ยกล้นแปรลูกสองเท่านั้น
เปลี่ยนส่งนะครับ หนึ่ง ต่อสาม
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสามครับ เกมเสิร์ฟอยู่ที่จีน มาแล้วตะ โอ้โห ลัดล่าสุดครับตะนางรองชนะทางด้านเก่งบ้านประขามและจีนมานะครับ ในการข้ามหัวข้ามแปรชิงกันในราคาฝั่งละแสนบาท ถือว่าเป็นนี้เป็นคู่เอกนะ
พร้อมนะครับ สาม ต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ
กีฬาพร้อมครับแต้มสามต่อหนึ่ง
สามหนึ่งครับ อืม แปรขึ้นง่ายครับ ฟาวครับแบบนี้ จังหวะของท่าบางเลนค่อนข้างที่จะเสียหายครับการข้ามแบบนี้ครับ อือ
<laughs>
กลับจากโมงเนี่ย
นะ
สิกลับจากโมง
เดี๋ยวเสน่ห์ไป
เออเสน่ห์กลับแล้วผมจะกลับแล้ว
เสียจะ เสน่ห์พลครับกครับ
เอารถยังมา
มารถเก๋งของเขา
โอเคนึกว่าคำว่าสมอใส่
เก่งยังไง เอาที่
ไม่ผมมาประถึง
ส่งต่อนะครับพร้อม แต้มสี่ต่อหนึ่ง
แต้มสี่ต่อหนึ่งครับ ห่างกันที่สามแต้มเลย ตายังได้ครับแบบนี้เอาละครับล้นไปแบบนั้นครับทักทายเลยครับจังหวะมาแล้วครับ โอ้จังหวะเจ้าบ้านมาแล้วล่ะครับ
พร้อมครับ
ฝากกด subscribe กันได้ครับกดไลค์กดแชร์กันได้ ตะกร้อ Official ครับนะฮะเป็นเจ้าของเพจบางกอกตะกร้อ Official นะฮะ ฝากกดติดตามทั้งทางเพจและทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ
ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับ
มาดูคู่นี้กันครับ ตาบางเลนนัดล่าสุดครับที่สนาม หนึ่งร้อยปีที่สนามเทศบาลจังหวัดบุรีรัมย์ครับในงานซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่แล้วครับ เจ้าตัวแพ้ที่หนึ่งแต้มครับให้กับทางด้านของ เด็กวัยรุ่นค่ายของสวนสยามครับน้องเจียสวนสยามครับเดี๋ยวไปครับฟรี นัดล่าสุดของตานางรองครับออกไปงานไทยในงานซุปเปอร์ไฟท์มาแล้วนะครับ นะฮะชนะทางค่ายระยองนะครับ
ตัวเดียวตัวเดียว สักครู่อ่ะนักกีฬาพร้อม แต้ม ห้าต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่ห้าหนึ่งครับ อืมซ้ายมาแบบนี้ จีนครับโอ้โหแปรดิ้งครับ ได้ไหมลูกนี้โอ้โห
ก็ออก
ตานางรองครับจังหวะสุดท้ายครับ อือรอดไปได้ยังไงจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้จังหวะโล่งแล้วครับ
พร้อมครับ แต้มหนึ่งต่อห้า
แต้มหนึ่งต่อห้าครับ อืมตะจุดพุขึ้นมาแล้วครับ อืม จีนอุดรไม่รู้จะรับยังไงแล้วล่ะครับ
พร้อมครับห้าต่อหนึ่ง
แต้มห้าต่อหนึ่งครับ อืมจี้ที่เท้าขวาแล้วครับแบบนี้ โอ้โห ขึ้นทุ่มสุดตัวเลยครับโยกสุดตัวนะฮะจังหวะของต้าบางเลน ตาบางเลนยืนคู่กับจีนอุดรนะครับ จะเจอกันตับต้านางรองและโดสตึกนะฮะ ยืนกันที่สิบสามแต้มนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามหัวข้ามแปร ตานางรองแรกกับต้าบางเลนนะครับ อือหือ เกมเจ้าบ้านนี่ถือว่าสุดยอดมากครับ
พร้อมครับแต้มห้าต่อหนึ่ง
แต้มห้าต่อหนึ่งครับ เข้าด้านซ้าย ยังได้ครับต้าบางเลน
เต็มเดียว
เกมรับอาจจะมีครับแต่การข้ามหัวข้ามแปรเนี่ยต้นต้นเกมน่าจะเป็นรองทางด้านต้านางรองนะครับ
คนเดียวตั้งรับ ดูต่อให้มั่นใจดูกันยาวๆลุ้นกันยาวๆนะครับ สองหนึ่งต่อห้า
แต้มหนึ่งต่อห้าครับ อืมแปรขวาครับโดสตึก โอ้ยแบบนี้ครับจีนอุดรเอา ยังได้ครับ แปรมาก่อนครับลูกนี้ กดอีกครั้งหนึ่งครับ อือ ชิด ชิด ชิดแบริ่งโดนเสาหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้ อือ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผ่านช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะครับเป็นช่องของแฮมน้อยและจุดเองครับ เป็นทั้งเจ้าของเพจบางกอกตะกร้อ Official และทางช่อง YouTube ครับ ใครที่เป็นแฟนเพจนะฮะฝากกดติดตามได้เลย แต้มห้าต่อหนึ่งครับ จีนอุดรลัดด้านด้านซ้ายครับห่างเยอะ โอ้
เพชรกัมพูชาได้แต้ม
ห่างแบบนั้นก็ต้องโดนเลยครับ จังหวะของจินอุดรและต้าบางเลนครับ มีเกมรับกันตะกู้แต่วันนี้ครับ แต้มฉีกไปที่หกต่อหนึ่งแล้วครับ
ไปที่สิบสามแต้มนะฮะ
สิบสามแต้มครับ
อยู่เล่นต่อนะพร้อม หก ต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ตอนนี้อยู่ที่หกต่อหนึ่งครับ เจ้าโด ทักทายด้านซ้ายแล้วครับ วิ่งทันไหม โอ้โหต้านางรองครับ
เปลี่ยนส่งนะฮะ
อาจจะ เกมรับต้านางรองอาจจะเป็นรองนะครับแต่การข้ามหัวข้ามแปรเนี่ยถือว่า ไม่เป็นรองนะครับโดยเฉพาะเกมเล่นในบ้านของต้านางรองก็ถือว่า present กับจังหวะได้ดีพอสมควรครับ อืมตะครับ โล่งๆเลยครับแบบนี้ อือหือ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับกดติดตามได้เลยครับ ตะกร้อ Official
เปลี่ยนส่งนะครับ แต้มหก ต่อหนึ่ง
แต้มหกต่อหนึ่งครับ ห่างกันที่ห้าแต้ม จีนครับแบบนี้ ลั่นเลยฮะรับลูกจังหวะของโด้ครับลูกนี้
ครับครึ่งทาง
เอาละครับเปลี่ยนฝั่งครับ
ที่ฝั่งกลางเท่านั้นนะ
อือหือ
ครึ่งแรกเป็นฝั่งเพชรกัมพูชาขึ้นนำไปก่อนด้วยสกอร์สิบต่อหนึ่งแต้ม ครึ่งหลัง
เวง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 เซียนยูรูเซียนยูรู
วัดกันที่สิบสาม
เอาละครับมาฝั่งนี้แล้วครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งครับ
เอาในแฮมขึ้นมาอยู่จอบฟังนี่
บอกผม อัดวิดีโอเสีย
อ๋อคุณมาไทยคุณมาไทย
บอกผมมาแล้วเมื่อย
อ๋อ
อืมสายสุดครับ หมุนตัวนิดหนึ่งครับแบบนี้ โอ้โห โทษโทษโทษ
สองครับ แต้มหนึ่ง
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อเจ็ดครับ อืมตะ confirm เลยลูกจังหวะนี้ โอ้โห
หนึ่งสอง
จะล้นไปแล้วนี่ยังตามข้ามหัวได้ครับ อือหือ
สองนะครับ แต้มเจ็ด ต่อหนึ่ง
แต้มเจ็ดต่อหนึ่งครับ เข้าช่องด้านซ้ายครับลั่นนิดหนึ่งฮะมาแล้วต้าบางเลน อือหือ ข้ามไม่ธรรมดานะครับมีการบิดมาด้วยนะครับจังหวะสายนิดนึงนะ จังหวะทิศทางตะกร้อ
แต้มหนึ่งต่อเจ็ด
แต้มหนึ่งเจ็ดครับ โดสตึกโล่งๆเลยครับลูกนี้ โอ้โห อือหือ วัยรุ่นครับ นี่แหละครับคนที่จะเดี่ยวแปรข้ามฟรีกับทางด้าน ของแจ็คร้อยแรงม้าครับนะฮะแต่แจ็คร้อยแรงม้าเกิดอาการบาดเจ็บครับ
อยู่สอง
นะฮะ น่าจะเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่งครับ โดทักทายไปที่แปรขวาแล้วครับ อือหือ
หนึ่งสองครับ สองครับหนึ่ง แต้มหนึ่งต่อเจ็ด
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อเจ็ดครับ อืมทางด้านซ้ายครับไม่หลงฮะวิ่งรอเลย โอ้ยลูกลีครับเกมรับครับไม่หลงเลยฮะ อือหือถ้าผ่านต้าไปแล้วนี่จะเจอใครเรายังไม่รู้เลยนะครับ เจอแท็กซี่
เปลี่ยนส่งนะครับ สองครับ เจ็ดต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งครับ อือหือ ตาบางเลนครับ เอาละครับตาขึ้นจังหวะง่ายๆล้นไปครับอือหือตาบางเลนยังตามได้ครับ ห่างไหม โอ้โห ลูกนี้ยังประคองมาก่อนครับจีนอุดรครับ โอ้โหสภาพจิตใจ โอ้จีนอุดรวันนี้ครับ
มาสองคนใช้เบิ่งลูกกันนี่ ฮะ นี่อย่าง โอ้ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิดตัวเนี่ย
ส่งต่อนะครับพร้อม แต้มแปดต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่แปดต่อหนึ่งครับห่างกันที่เจ็ดแต้มเลยครับเอาจีนอุดรอีกครั้งหนึ่ง ต้าบางเลน
ก็ดี
เกือบไปแล้วนะครับจังหวะเมื่อสักครู่
ขอหนึ่งต่อแปด
หนึ่งแปดครับ ไม่รู้จะมามุกไหนแล้วละครับจังหวะเกมอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะการข้ามหัวข้ามแปรนัดล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย เจอกับเก่งบ้านมะขามครับ
ส่ง
น่ได้วิดีโอ <laughs> เมื่อยอะไรสดแล้วเมื่อย แปดต่อหนึ่งครับ ต้าบางเลน บิดมาอย่างนั้นครับมองทันเลยครับโอ้โห บิดมาก็มองทันครับเกมรับของต้านางรองวันนี้ อือหือ ถามว่าบิดดีไหมบิดสุดแล้วนะครับบิดทิศทางจังหวะตะกร้อนี่ถือว่า สุดๆแล้วนะ นะครับแต่เกมรับครับต้านางรองวันนี้ present กับจังหวะได้ดีเหลือเกินครับ
ส่งต่อสิบสามแต้มนี่มีดิวนะครับพร้อมครับ ต่อหนึ่ง
อือหือเก้าต่อหนึ่งครับ มาไหมเอ่ย โอ้โหเกือบไปแล้วครับอีกครั้งหนึ่งเกือบตักขึ้นได้ด้วยแปรครับ ตะนางรองครับ ก็ยังเป็นปัญหาครับ กับตาบางเลนเหมือนเดิมครับ สดสดจริงๆ
ส่งนะครับ
ตีควายตาย
ถูก พร้อมหนึ่งต่อเก้า
หนึ่งต่อเก้าครับ อือหือ โอ้โยงแบบนี้
โอเค
โอ้โหตานางรองครับ
ส่งต่อนะครับพร้อม สองต่อเก้า
แต้มสองต่อเก้าครับ อืม ไล่สวยครับแบบนี้ อืม โอ้จังหวะการข้ามของต้านางรองเนี่ย ต้องขึ้นไปแลกกับจ่าแอคแล้วล่ะครับถ้าแบบนี้ครับ
สองครับ เก้าต่อสอง
แต้มเก้าต่อสองครับ จีไปที่ต้าอีกแล้วครับ อืม
เปลี่ยนส่งครับ
ส่วนสูงต้านี่น่าจะมีหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปแล้วครับ สูงอยู่แล้วครับต้าบางเลน
สองต่อเก้า
สองเก้าครับ เอาละครับจุดพูแบบนั้นครับรอเลยต้าบางเลนครับ อือ
จีนอุดรกับต้าบางเลนต่อ ยังไม่แน่นะครับสำหรับตะกร้อลูกตรงๆนะยังไม่ถึงเส้นชัยอะไรก็พลิกผันได้เสมอนะครับ เส้นชัยอยู่ที่สิบสองแต้ม สองสามต่อเก้า
สามเก้าครับ โอ้โห จะรับยังไงล่ะครับในเมื่อตีแบบนี้ครับ อืมขึ้นขย่มเลยครับจังหวะของต้านางรอง
สองครับ เก้า ต่อสาม
เก้าต่อสามครับ เอาจีนอุดรครับพลาดอีกแล้วครับ โอ้โห
ผู้ชนะเ
ช็อกไปดื้อๆเลยครับเกมรับของจีนอุดรวันนี้ นี่แหละครับตานางรองครับทีเด็ดเลย แต่ก็ชะล่าใจไม่ได้นะครับ ประสบการณ์ในการข้ามหัวข้ามแปก็ถือว่าดีเหมือนกันครับทางด้านของ ตาบางเลนครับอืมจีนครับ ห่างเยอะครับลูกนี้ โด ประคองมาได้ครับเปลี่ยนทิศทางได้เลยครับแบบนี้ โอ้โห
ผู้ชนะได้แต้ม
พุทธบูชานี่ค่อนข้างที่จะ confirm กับชัยชนะแล้วล่ะครับ อืมเหลืออยู่ที่สองแต้มครับ
มาต่อนะครับพร้อม ต่อสาม
สิบเอ็ดต่อสามครับต้องรีบกลับมาครับ ทางด้านของต้าบางเลนและจีนอุดร อือหือ
เข้าฟาว
โอ้โหแบบนี้ครับ
ใช่
โอ้โหมันไม่เป็นดังที่ใจคิดครับ สู้เต็มร้อยอยู่แล้วล่ะครับแต่จังหวะมันยังไม่มาครับ ห่างกันเยอะครับ สกอร์ตอนนี้
ถอยแล้วถอยหลังนิดหนึ่งครับ สองตะกร้อแต้มลูกเกมสิบสอง ต่อสาม
สิบสองต่อสามครับ ตาบางเลนครับแปรขวานิ่งอีกแล้วครับบิดไหมโอ้โหบิดเลยครับแบบนี้ เอาไปเอามานี่สู้กันไม่ได้เลยครับ อืมจีนอุดรและตาบางเลนครับ
เปลี่ยนส่งครับ สามต่อสิบสอง
สามสิบสองครับ โอ้ยฟาวครับ
อ่า
แบบนี้
การพุทธบูชาเดินตะข่าย จีนอุดรกับต้าบางเลนได้แต้ม อย่างอีกหนึ่งสกอร์นะครับพร้อมครับสี่ต่อสิบสอง
สี่สิบสองครับ อืม โดสตึกประคองแบบนี้ครับเฉือนนิดเดียวครับในการข้ามหัวข้ามแปร ของตะนางรองครับ สิบสองต่อสี่ครับ ห่างกันเยอะเลย ระยะห่างกันที่แปดแต้มครับ
สิบสองต่อสี่
สิบสองสี่ครับ อืม
แล้วก็ออก
ต้องพยายามที่จะกลับมาให้เร็วครับ จีนอุดรและต้าบางเลนครับโดยเฉพาะเกมรับครับ
สี่ต่อสิบสอง
สี่สิบสองครับ อืมรับได้ง่ายเฉือนนิดเดียวเลยครับแบบนี้
สิบสองครับ
โอ้โหต้านางรองครับ ทีเด็ดเป็นตะกร้อเงินแสนมาแล้วนะครับที่งานซุปเปอร์ไฟท์
สิบ ต่อสี่
ครั้งที่หกที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ต้าบางเลนนัดล่าสุดครับที่ ที่งานซุปเปอร์ไฟท์ครับ เจ้าตัวเดียวแพ้ข้ามฟรีแพ้กันที่แต้มเดียวนะครับ แพ้ให้เชียร์สวนสยามครับ
สองสี่ต่อสิบสอง
สี่สิบสองครับ อืม
จีนอุดรกับต้าบางเลนได้แต้ม
ต้องพยายามที่จะกลับมาให้เร็วครับ จังหวะของจินอุดร
เป็นแผนที่สิบสามแต้มนะครับพร้อมครับ ห้าต่อสิบสอง
ห้าสิบสองครับ อืม โดก็ประคองแบบนี้ครับโล่งๆเลยฮะ โอ้แล้วใครจะรับล่ะครับแบบนี้ อือหือ
ครั้งที่สี่ครับ แล้วในเกม สิบสองต่อห้า
สิบสองต่อห้า เม็ดเดียวเกมครับ จีนอุดรลั่นอีกครั้งหนึ่งฮะต้าครับ บิดเอารับได้แล้วครับลูกนี้ตัดสินใจยังไงล้นมาครับหนึ่ง สองจีนอุดรครับ โอ้โห
ยังอยู่
ล้นไปนี่ถือว่าเป็นบทลงโทษเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่จะเกมแล้วแต่ไม่เกมครับ
ได้อยู่นะครับ ยังไม่ลุ้นต่อนะ
มันจะเกมแล้วเนี่ยเนาะ ปิดเกมเลยเหรอเด้
สองครับห้าต่อสิบสอง
แต้มอยู่ห้าต่อสิบสองครับ ตาครับ
จีนอุดรกับต้าบางเลนได้แต้ม
ตานางรองครับ <laughs>
นี่แล้วเนี่ย ยาวบางบอล
สองครับหกต่อสิบสอง
แต้มหกสิบสองครับ โด โอ้โหพอดีเลยครับแบบนี้
เปลี่ยนส่ง
เฉพาะเกมยกแบบนี้นี่ ก็ต้องหลบเลยครับ เกมในบ้านนี่ก็ถือว่าทีเด็ดอยู่แล้วครับ อืมเจ้าโดครับ โอ้โหดูฮะ
ครั้งที่ห้า
เกมนะอาจารย์เกม
สองต่อหก
สิบสองต่อหกครับ จีทีต้าอีกแล้วครับ อือหือ
สองครับหกสิบสอง
คนละเรื่องเลย อืม ตาครับ โอ้โหมีทุกอย่างจริงๆครับ
สองครับ สิบสองต่อหก
สิบสองหกครับ อืม แบบนี้ตามาแล้วครับ โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
ซื้อใจจังหวะนี้ได้ครับ ยังไม่ปิดเกมยังไม่ได้ครับจังหวะของเจ้าบ้าน แต้มอยู่ที่หกต่อสิบสองครับ
สองหกต่อสิบสอง
หกสิบสองครับ โอ้ ลูกดีครับ
ก็ได้แต่ไม่แน่นะ
อือหือ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสนาม กลับมาก่อนที่
ตานางรองครับอาจารย์กฎพุทธบูชาแล้วก็โดสตึกครับ
ไม่อยู่แล้วนะสี่ต่อสิบสองแต้มพุทธมาแล้ว พุทธต่อนะครับ สอง เจ็ดต่อสิบสอง
เจ็ดสิบสองครับ อืม จะโดเนี่ยก็เช็คลายเส้นดีๆครับ
เรียบร้อยครั้งที่หก
โอ้ยไม่ได้สิบห้าหรอก
ในครั้งที่หกครับ สองต่อเจ็ด
สิบสองต่อเจ็ดครับเกมหรือไม่เกมครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่หก อือ ต้าครับ อือหือเริ่มที่จะมาแล้วครับ
สองครับเจ็ดต่อสิบสอง
เจ็ดสิบสองครับ โดแบบนี้เอาแล้วครับ ประคองไปก่อนครับต้าบางเลน ลงโล่งไหม โอ้ แปดสิบสองครับ สิบสองต่อแปดครับ
สักครู่
สิบสองต่อแปดครับเกมหรือไม่เกม
สักครู่นะครับ ขอเวลาสักครู่ เรียกขันทั้งสองทีมสักครู่
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ยังไงแต้มยังอันตรายเลยนะ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ แต้มสิบสองต่อเท่าไหร่นะ สิบสองแปด สิบสองเจ็ดใช่ไหม
โอ้ กีฬาทั้งสองทีมก็ สองไม่
เกมด้วยเกมครับสิบสองต่อแปด อืม แปรแบบนี้โล่งๆครับ เอาละครับ ไม่เกมแล้วล่ะครับ ลูกนี้จินอุดรครับ สกอร์สิบสองต่อแปดนะครับ ปิดเกมได้หรือไม่ครับ ก็ต้องพยายามที่จะปิดเกมให้ได้ครับเจ้าบ้าน
ในครั้ง
สิบสองแปดครับ อืมจีทิต้าเลยครับ หมุนหัวเลยครับลูกนี้เอาเลยครับประคองมาได้ ใส่เลยนะครับลูกนี้เรียบร้อยไปแล้วครับนะฮะผลปรากฏว่าโดและตาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดคว้าเงินรางวัลไปครองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ตะกร้อ Official และทางเพจ บางกอกตะกร้อ Official ขอบคุณทุกท่านครับ
หนักกว่าเขาเลย